ถ้าเรามีความจริงใจให้ลูกค้าเนี่ยยังไงก็เจริญครับผมอะไรเสียก็บอกเสียอะไรไม่เสียก็ใช้ไปอย่างเงี้ยราคากันเองรักษามาตรฐานไว้ก็ภูมิใจครับที่มีวันนี้ได้นะครับ อู่ชัยบริการเชียงใหม่อู่รถตู้ครับเดิมทีก็เป็นคนฝางนั่นแหละเริ่มตั้งแต่เป็นเด็กอู่ก่อนนะครับอยู่อู่ได้ประมาณ 4-5 ปีเริ่มเป็นงานก็ย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่จากนั้นค่อยขยับขยายมาเปิดเองครับผมเน้นเครื่องช่วงล่างซ่อมเกียร์ซ่อมเฟืองท้ายเกียร์ออโต้ไดชาร์จไดสตาร์ทเบรกหมดเกียร์จานแก้ปัญหาตรงนี้ให้ลูกค้าได้ดีครับผม เป็นกลุ่มที่ทำทัวร์เนาะรถใช้งานใช้บ้านส่วนใหญ่เน้นรถตู้ที่วิ่งทำทัวร์ส่งแขกรถโรงแรมรถตู้ที่เขาวิ่งรับจ้างทั่วไปช่างผมก็มีประมาณ14 คนดูแลน้องๆก็เป็นกันเองครับผมกินข้าวก็หม้อเดียวกันโต๊ะเดียวกันเนี่ยครับผมมีอะไรก็พูดคุยกันก็อยู่เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกับลูกค้าก็เป็นกันเองครับลูกค้าไม่ดีตรงไหนเราก็แก้ไขให้ซ่อมไปแล้วอันนู้นดังอันนี้ดังอยู่แล้วก็แก้ไขให้ครับ
เพราะโควิดทำพิษร้าย เจ้าของกิจการจึงต้องยอมกลืนเลือดตัวเอง หั่นกำไรมาเป็นต้นทุนดูแลลูกน้องทุกคน ซึ่งต่างมีภาระให้ทุกสมาชิกในทีมยังยืนอยู่ได้
ถามว่าแย่ไหมก็แย่อยู่นะครับเราก็ทำหน้าที่ให้ดีอ่ะส่วนช่างก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมยังไม่ให้ออกสักคนเลยช่วงที่ไม่ค่อยมีรถเราก็เปลี่ยนกันมา14 คนก็มาวันละ7 คนเนี่ยครับช่างทุกคนที่อยู่ในอู่นะเขาก็มีค่าใช้จ่ายของเขาถ้าเราจะปลดออกเขาก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนไงครับผมส่วนมากก็ต้องดูแลกันไปอย่างเงี้ยครับผมก็เปรียบเหมือนญาติพี่น้องไปแล้วเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับผม
บริการดุจญาติมิตรให้ความเป็นกันเอง เอาความจริงมาคุยกันอย่างเปิดเผย ทำจนลูกค้าติดใจ ถึงขยายอู่เข้ามาอยู่ในซอยก็ไม่ใช่ปัญหา แฟนคลับยังคงหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ
ที่ผมมันถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้วครับผมกำไร100 200อะไรเงี้ยเราก็ทำให้ลูกค้าละเขาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีงานทำเนี่ยครับเวลามีงานขึ้นมาเขาจะ service อะไรเขาก็จะนึกถึงที่ผมเป็นที่แรกเลยอยู่ละ <laughs> ส่วนมากถ้าเข้ามาขึ้นแท่นใช่ไหมฮะแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ถ้ามันปกติอยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดตังค์ลูกค้านะยังไงลูกค้าเขาก็ไม่หนีไปไหนครับต่างจังหวัดก็รู้จักที่นี่เยอะนะเชียงรายพะเยาแพร่น่านเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าของผมเยอะเลยมาไกลก็มาชลบุรีก็มีเนี่ยมีความจริงใจให้ลูกค้ายังไงก็ลูกค้าเขาก็รักครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจถึงจะอยู่ในซอยแคบหน่อยแต่ก็คนมาเยอะ ถ้ารถไม่เต็มก็เขาทำให้เลยครับผมถ้ารถเต็มก็จะต้องมาลงคิวนิดนึง ส่วนใหญ่แล้วได้รอไม่นานหรอกครับทุกๆคนอ่ะถ้าเราทำอาชีพอะไรก็ตามถ้าเรามีความจริงใจให้ลูกค้าเนี่ยยังไงก็เจริญครับผมไม่ชาร์จลูกค้าอะไรเสียก็บอกเสียอะไรไม่เสียก็ใช้ไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเน้นตรงนี้เป็นหลัก ก็ภูมิใจครับที่มีวันนี้ได้นะครับ และก็ จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ตลอดไปครับผม